ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์และเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันนะครับในชั้นของวัยเก๋า เกาะติดไซเบอร์ภาคเหนือนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัว ผมชื่อนายโสพลผลดีนานา รหัส นักศึกษา <laughs> นักเรียนนักศึกษานะครับ สาม บี หนึ่ง ห้า นะครับก็ ขออนุญาตทำคลิปส่งการบ้านให้กับอาจารย์สักนิดนึงนะครับเพราะท่านอาจารย์ได้สั่งให้ทำการบ้านทุกทุกคนนะครับก็วันนี้ ทำช้าไปหน่อยเพราะว่า ติดภารกิจหลายอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้เรียนนะครับก็มาเปิด YouTube นะครับแล้วก็อ่านข้อความใน ไลน์กลุ่มดูว่าทำอะไรยังไงนะครับก็ ขอ ขออนุญาตได้ส่งการบ้านช้าไปนิดนึงนะครับ ตามที่อาจารย์ให้การบ้านเกี่ยวกับ ทำคลิปบอกว่าให้บอกกับเพื่อนๆว่า ให้ระวังข้อระวังในการ เล่นไซเบอร์นะครับหรือเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ ผมก็ ขออนุญาตเล่าประสบการณ์นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับมีพวกแฮกเกอร์นะครับส่งข้อความมา บอกว่า บัญชีธนาคารของท่านนะครับกำลังจะถูกแฮกเกอร์แฮก แล้วก็แจ้งมาด้วยว่าให้ เปลี่ยนรหัสเดี๋ยวนี้ภายใน วันนี้ถ้าเกิด ไม่เปลี่ยน ทางธนาคารจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดคนไม่รู้เนี่ย จะตกใจมาก ผมก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> เอ๊ะทำไมมามาถึง จะมีแฮกเกอร์เข้ามาให้รีบเปลี่ยน รหัสเข้าบัญชีนะครับ ซึ่ง ผมก็ ไม่กล้าเปลี่ยนเพราะว่า ถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราพอรู้แล้วว่าเนี่ยถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะแฮกเกอร์เดี๋ยวก็จะรู้รหัสการเข้าบัญชีธนาคารของเรา ผมก็เราเช็คไปที่ธนาคารปรากฏธนาคารบอกว่าไม่มี ไม่เคยส่ง message ไม่เคยส่ง ตรงเนี้ยไปหาให้ลูกค้านะครับซึ่ง ผมพอรู้ก็รู้อ๋อเลยว่าโดนโดนหลอก นะครับผมก็เลยขออนุญาตเตือนพวกเราทุกคนนะที่เล่น มีมีเว็บของธนาคารนะในแอปมือถือนะฮะก็เรียก E E เลย e e-banking อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็แล้วก็ จะใช้ธุรกรรมการเงินเนี่ยบ่อยๆในการโอนเงินหรือการรับเงินจ่ายเงินเนี่ย ซึ่งตรงนี้ต้องต้องระวัง นะครับอย่าอย่ารีบร้อน เวลามีข้อมูลอะไรมาเนี่ยควรจะอ่านให้ครบนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปกดตามเขาบอกหรือทำตามที่เขาบอก แล้วพยายามประดึงประดึงประวิงเวลาไว้ อย่ารีบร้อนนะครับแล้วก็ให้ชัวร์คือ ไปเช็คกับธนาคารเลยก็จะดีกว่านะครับอย่างผมเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่เช็คแล้วก็รีบเปลี่ยนไปนะก็จะมีปัญหา อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับเพื่อนๆนะครับ เรื่องต่อไปก็คงจะ อยากให้เพื่อนๆนะครับสนใจ ข้อมูลข่าวสาร ให้เยอะๆนะครับก็ทำเพจไว้หนึ่งเพจนะครับ ซึ่งเป็นเพจของตัวเองเกี่ยวกับ การท่องเที่ยว เพจนั้นชื่อ ทัวร์ออสเตรเลีย Backpack นะครับคำว่า Backpack นี่สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทัวร์ออสเตรเลียเขียนภาษาไทย แล้วก็คำว่า Backpack เนี่ยเขียนภาษาอังกฤษ ผมก็จะโพสต์และให้ข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับ การท่องเที่ยวในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งผมจะส่วนใหญ่จะพาเพื่อนๆ หรือว่าคนที่สนใจไปเที่ยวออสเตรเลียแบบ ราคาประหยัดแล้วก็ได้ได้มาตรฐานแล้วก็ ไม่แพง นะครับแล้วก็ได้ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญทั้งนั้น อันนี้แต่ตอนนี้สถานการณ์โควิด มาเราก็เลยต้องหยุดสักระยะหนึ่งแต่ก็ยังให้ข้อมูลอยู่นะครับ นอกจากให้ข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยวในออสเตรเลียแล้ว ผมก็ยังให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์ โควิด นะครับในเมืองไทยหรือในออสเตรเลีย และข่าวสารเกี่ยวกับรอบบ้านของเรานะในประเทศต่างๆที่เขาเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สลับสลับกันไปโพสต์ถ้าใครสนใจสามารถ ไปคลิกดูติดตามได้ในเพจของผม ซึ่งเพจนี้จะ เพจโพสต์ทุกวันนะครับ ก็เลยขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปด้วยในตัวอย่างไรก็ตามนะก็ขอให้เพื่อนๆประสบ ความสำเร็จนะครับในการทำธุรกิจออนไลน์ไม่ว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือจะทำธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับและและท้ายที่สุดนี้ก็ขอ ขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ ทุกท่านนะครับที่ จิตอาสาด้วยนะครับที่สอนแล้วก็ติดตาม ลูกศิษย์ลูกหา ให้ มีความรู้เพิ่มพูน นะครับ ตรงนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณ มากนะครับซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่ค่อยรู้หรอกงูงูปลาปลา ในเรื่อง ไซเบอร์ หรือเรื่องอินเทอร์เน็ต หรือเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแปลง และพัฒนาไปเยอะนะ เราวัยเก๋า เราก็ควรที่จะติดตามแล้วก็ทำอะไรให้มีประโยชน์ขึ้นมา เพราะว่าว่างเว้น จากการทำงานแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็เกษียณอายุแล้วนะครับเราเคยเป็นข้าราชการบำนาญ นะก็ได้ได้ได้ความรู้จากตรงนี้มามาทำ ทำประโยชน์ให้กับตนเองแล้วก็ให้กับสังคม บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ ใครก็ขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ สวัสดีครับ